สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มารีวิวอีกแล้วนะครับกับสินค้ารับหน้าหนาวนี้นะครับผมก็คือนี่เลย กระทะแคมปิ้ง อ่าอันนี้มาเป็นแบบกระเป๋าเลยนะ เป็นกระทะ แบนนะครับผมทรงแบบเหมือนกระทะเกาหลีอ่ะ มีตัวกระทะแล้วก็มี ชุดทำครัวนะครับผมมันจะแยกกันนะแต่ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับก็คือนี่เลย Awada วันนี้เราจะย่างเนื้อด้วย กระทะตัวนี้แหละ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ตะเกียบนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> มีดนี่ก็ไม่เกี่ยวพอดีผม เอ่อเอามาใช้งานหลายครั้งแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้มารีวิวสักที วันนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นกระกระเป๋าทรงกระทะแบบนี้เลยนี่ ด้านหน้าก็จะมีถุงเก็บของให้นิดหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนกับเอ่อเอาไว้เสียบช้อนส้อมอะไรประมาณนี้ เปิดกระเป๋ามาด้านในจะเป็นกระเป๋าสองชั้นนะครับ นี่ใส่ของได้สองฝั่ง นี่เลยตัวกระทะ มีรอยคราบนิดหน่อยนะครับเพราะว่าใช้งานหลายครั้งแล้ว ก็จะเป็นกระทะทรงแบนนะครับผม ตรงกลางจะเรียบตรงขอบตรงนี้จะเรียบนะครับแต่ว่าตรงช่วงเนี้ยจะเป็นลายรังผึ้งนะครับผม เขาบอกว่ามีไว้เพื่อ กระจายน้ำมันนะครับผมสมมติว่าเราย่างเนื้อเข้าไปใช่ไหมน้ำมันมันจะไปตกค้างตรงเอ่อ ส่วนของรังผึ้งนะครับจะทำให้ไม่ติดกระทะ แล้วก็ย่างพวกหมูเนื้อได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้จะมีจุดเทน้ำมันนะครับหนึ่งจุดเห็นไหมจะเป็นเบ้าลงมา สมมติว่าเราย่างเนื้อแล้วเอ่อมีมีน้ำมันเยอะเกินไปเราสามารถเทออกได้นะครับผม อุปกรณ์เสริมก็จะมีหูจับเป็นไม้นะครับเป็นไม้จริงสลักโลโก้ Awada ตรงนี้นะครับผม ไม้จริงเลยแล้วก็ มีตะแกรง มีตะแกรงพักเนื้อแมวกัดกัน อ่ะกลับมาละตอนนี้เป็นตะแกรงพักเนื้อนะครับก็เอาไว้คล้อง กับกระทะตรงนี้ อ้าวลูกร้องอีก โอเคกลับมาแล้ว นี่นะครับจะเป็นที่คล้องกระทะอย่างนี้ เวลาที่เราย่างเนื้อสุกเราก็มาพักไว้ตรงนี้ได้ หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะครับผม อ่าพอเราใส่ หูจับปั๊บ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าใส่หูจับแล้วย่างเอ่อกับ โดนความร้อนเนี่ยมันจะไม่ร้อนเหรอ นี่มาดูข้างล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะมี เอ่อเหมือนกับอะไรอะ เป็นแผ่นกันร้อนนะครับผมเวลาเราย่างเนี่ยความร้อนมันจะไม่ถึงตรงหูจับนะ เพราะว่าผมลองใช้ไปแล้วมันก็ใช้ได้นะ คือ เราย่างเอ่อพวก เนื้อบนกระทะเนี่ย แต่ว่าเราจับหูเนี่ยมันไม่ร้อนนะครับผม ด้านล่างพื้นกระทะนะครับผมสามารถใช้กับเตาแม่เหล็กก็ได้ คือใช้ได้กับทุกเตาเลย เตาแม่เหล็กไฟฟ้า เตา ถ่าน เตาแก๊ส ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกระทะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวนี่เลย นี่ มาเป็นกระเป๋าเลยนะครับ เป็น อุปกรณ์ ต่างๆของเขานะครับ แล้วเรามาเปิดดูกันข้างใน มาเป็นกระเป๋าจอมยุทธเลยทีเดียว โอเค ฟับ อื้อหือ นี่มันนักแคมปิ้งมืออาชีพชัดๆ <laughs> ก็เป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ข้างในจะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับ เดี๋ยวไล่จากชิ้นเล็กไปชิ้นใหญ่เนาะ ชิ้นเล็กสุดก็จะเป็น เอ่อ แปรงนะครับผมสำหรับ ทาน้ำมัน แปรงสำหรับทาน้ำมันนะครับ จะเป็นสีดำเลย นี่มีโลโก้ Awada ตรงนี้ ก็เป็นขนแปรงซิลิโคนนุ่มๆนะ ผมลองเอามาทาน้ำมันในตัวเนื้อแล้วก็โอเคนะครับผม ใช้งานได้ดี ต่อมาเป็นที่คีบ ตัวเล็กนะครับผม จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลย ก็ มีโลโก้ Awada ตรงนี้ ปลายจะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้ไม่แหลมนะครับ แล้วก็ตรงปลายตรงนี้จะมีบ้างๆอยู่นะครับผม เอาไว้กันลื่น ตรงนี้จะเป็นยางซิลิโคนนะครับ จับถนัดมือนะฮะ นี่ประมาณนี้ คีบคีบคีบ โอเค ต่อไปเป็น ที่คีบใหญ่นะครับ ตัวนี้มีถุงสวมมาให้ด้วย นี่ เป็นที่คีบตัวใหญ่เลยนะ ตัวนี้มี เอ่อยางซิลิโคนเหมือนกัน สำหรับจับหนีบนะครับ สลักโลโก้ Awada ตรงนี้ แล้วก็ตรงปลายของเขานะครับ จะเป็นหยึกหยัก หยึกหยักแบบนี้นะ มีบั้งด้วยไม่รู้ว่าบั้งทำไมนะครับผม หรือว่าเอาไว้ใช้แบบไหนสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะ คีบอะไร คีบถ่านเหรอ คีบถ่านหรือคีบเนื้อใหญ่ๆอย่างนี้เหรอ ไม่แน่ใจ เก็บไว้ก่อน อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย อันเนี้ย อันใหญ่เนี่ย อันสุดท้ายนี่ไฮไลท์เลยนะ บอกก่อนว่าเป็นไฮไลท์ <laughs> จะได้ดูตื่นเต้น อันนี้เป็น ตะคริว เอ้ย ตะหลิวนะครับผม ก็เป็นตะหลิวขนาดพอดีเหมาะมือ ตรงนี้มีที่แขวนนะครับผม ขนาดประมาณสัก สิบเซนได้อ่า แล้วก็ที่บอกว่าไฮไลท์คือคือมันเป็นทั้งตะหลิวแล้วก็มีดด้วยนะครับนี่เห็นไหม คมมาก เนี่ยเป็นตะหลิวแล้วก็เป็นมีดด้วยคือต้องระวังเลยเวลาจับอะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เลื่อยน่าจะเอาไว้เลื่อยพวกเนื้อสเต็กอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนฝั่งด้านหน้านี้ไม่คมนะเนี่ย ตรงนี้ไม่คมตรงนี้คม ตัวนี้คมอ่าประมาณนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นที่เปิดฝาได้ด้วยนะครับเนี่ย น่าจะพอดีเปิดฝาเลย โอเคอุปกรณ์ประมาณนี้เดี๋ยว เรา ไปย่างเนื้อดีกว่าถ่านติดเรียบร้อยแล้ว ก็ตั้งกระทะไปเลยนะครับ ใส่เนื้อไปเลย อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะ คือ พอย่างเสร็จแล้วเนี่ยรับรองว่าหอมมาก โอเคครับน่าจะสุกละ เดี๋ยวเราจะพักเนื้อไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวเอาไปหั่นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ตัวนี้จะใช้ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวจะลองเอาด้านคมหั่นดูก่อนนะครับผม เอาได้อยู่นะ คมอยู่นะครับเพื่อน อ่ะก็หั่นเข้าง่ายอยู่นะ เดี๋ยวจะลองเอาด้าน หยักๆนี้นะครับ หั่นดูบ้าง <laughs> มันเหมือนอะไรนะ เหมือนมีดหั่นสเต็กเลยอะ เหมือนเลื่อยอะเพื่อนๆ น่าจะแบบหั่นแล้วก็จิ้มกินเลยนะครับผม ผมว่าผมถนัดหั่นทางคมมากกว่า แล้วก็เวลาหั่นนะครับ คือจับตรงด้ามเงี้ยไม่ได้ ต้องมาจับตรงนี้นะครับ ถึงจะถนัด ไม่งั้นมันหั่นไม่ลงนะ แรงไม่พอ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนสิ ชิมดูสักชิ้นนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ อืม หอม ได้ความเค็มแล้วก็พริกไทย พอเลย น้ำจิ้มไม่ต้องมีก็ได้ แต่ถ้ามีน้ำจิ้มแจ่วน่าจะดี โอเคครับ นี่เสร็จแล้ว เมนูง่ายๆนะครับ ย่างเนื้อเกลือพริกไทย แล้วก็แกล้มด้วยผักสลัดซะหน่อยนะครับผม อร่อยมาก นี่ กลิ่นเนื้อแบบหอมๆเลยนะครับ หืม ไม่ต้องจิ้มก็ได้ แต่ถ้ามีแจ่วก็ดี อืม อร่อยครับ เดี๋ยวมาสรุปเกี่ยวกับกระทะ เพราะว่าตอนนี้ยุงเริ่มมาแล้ว สำหรับตัวกระทะใช้งานได้ดีนะครับ ดี ดีทีเดียว ย่างเนื้อย่างอะไรนี่ดีเลย ยิ่งเป็นเตาถ่านนี่ยิ่งดีนะ คือผมใช้ทั้งเตา เอ่อ เตา เตาแก๊สแล้วก็เตาอะไรนะ เตาไฟฟ้ามาแล้วนะครับผม เตาถ่านได้ฟีลมากกว่านะ หูจับก็ใช้ได้ดีนะครับ เนี่ย อันนี้ผมจับมาไม่ร้อนเลยนะครับ นี่เห็นไหม ส่วนตะแกรงพักเนื้อ ผมว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะ <laughs> โอเค อะไรบ้างที่ไม่จำเป็นแล้วกัน ก็มี ที่คีบนี้ก็ ก็ได้ใช้อยู่ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ เพราะผมว่ามันคีบไม่ค่อยดีนะ มันคีบไม่ค่อยแน่นอ่ะ มัน มัน มันหลุยบ่อย แล้วก็ ตะหลิวตัวนี้ ก็โอเคอยู่ แต่ส่วนตัวคิดว่าใช้มีดดีกว่า <laughs> สรุปก็คือตัวกระทะใช้งานได้ดีนะครับ แต่ตัวอุปกรณ์เสริมผมว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่มีไว้เข้าเซตก็ได้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปรีวิวกระทะก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับผม แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะปัก พิกัดไว้ให้ตรงนี้นะครับ YouTube มี YouTube มีตะกร้าแล้วนะ เออ กดดูผลิตภัณฑ์ได้ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวหรือว่าจะพาไปเที่ยวไหนเนี่ย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย อุ้ย อันนี้ติดกันสองชิ้นเลย อือหือ อร่อยเลย